ทุกวันนี้ที่เราเดินทางมา สามสิบ กว่าปีอะค่ะ เริ่มต้นจากความต้องการที่เราอยากจะช่วยเหลือเขา แล้วเราก็พลิกผันมาสู่สถานที่ท่องเที่ยว พวกเราทุกคนอยู่กันตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้อะค่ะ เราผูกพันกับน้องเขามากกว่าที่เราจะบอกว่าเขาคือแค่สัตว์เลี้ยงอย่างหนึ่ง วันนี้สิ่งที่มาเติมเต็มความรู้สึกและทำให้เราสู้ต่อไปก็คือคนไทยทั่วทั้งประเทศที่ส่งกำลังใจมา และทำให้เรารู้ว่าคุณค่าในสิ่งที่เราทำมันยังคงมีอยู่ แล้วทุกคนก็ยังรัก Oasis Sea World ไม่อยากให้ Oasis Sea World เป็นแค่ตำนานของประเทศไทย สวัสดีค่ะ วนิชาวัฒนพงศ์ค่ะ ก็เป็นผู้บริหารเป็นประธานบริษัทอยู่ที่ Oasis Sea World ที่นี่ค่ะ เปิดมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม จริงๆ มันไม่ได้เริ่มจากการที่เราตั้งใจจะเปิดเป็นธุรกิจเพื่อรับนักท่องเที่ยว เพราะสมัยก่อนเมืองจันทร์ยังเป็นเมืองเกษตรกรรม เป็นเมืองที่ยังไม่มีการท่องเที่ยวมากมายนะ แต่เผอิญว่าเราเจอน้องโลมาด้วยความบังเอิญ คือสมัยก่อนนะคะ คุณพ่อเขาก็เป็นคนจันทร์ แล้วเขาก็มาที่ท่าเรือมาที่ทะเล อย่างที่บริเวณที่เราอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ แล้วก็มาเห็นว่าโลมาเขาติดอวนชาวประมงมา ซึ่งสมัยก่อนพอเวลาที่มีปลา มีอะไรติดอวนประมงมา เขาก็อาจจะนำไปแล่เนื้อขายอยู่ในตลาดโดยปกติทั่วไป ทีนี้พอลักษณะของโลมาหรือปลาที่ติดอวนมาค่ะ มันก็อาจจะมีบาดแผลบ้างอะไรบ้างเล็กน้อย แต่เขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ คุณพ่อก็เลยบอกว่างั้นขอซื้อชีวิตเข้ามาละกัน โดยการที่ไม่ต้องไปฆ่าหรือแล่เนื้อขาย เราก็เลยนำเข้ามาซื้อมาทั้งตัวที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็เลยนำเขาเข้ามา แล้วก็บริเวณเนี้ยค่ะที่เราอยู่กันตรงเนี้ยสมัยก่อนก็เราเราทำอาชีพนากุ้งด้วยเนาะ มันก็จะเป็นจังหวะที่เหมือนกับเรามีพื้นที่น้ำมีบ่อที่อยู่ในช่วงของการพักบ่อพอดี เราก็เลยเอาเขามาลง แล้วก็ดูแลรักษาแผลอะไรต่างๆ จนกระทั่งเขาเริ่มดีขึ้น ด้วยธรรมชาติที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะค่ะ ก็อาจจะเรียนรู้กันคุ้นเคยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความผูกพันเล็กๆเกิดขึ้น เพราะว่าระยะเวลาเพียงแค่ไม่เกิน ยี่สิบ วัน เขาก็เริ่มคุ้นชิน แล้วก็ไว้ใจเราขนาดว่าเข้ามากินอาหารกับมือเราได้ มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นว่าอ๋อเรามีโลมา คนแถวๆนี้ก็เออมาดูโลมาแบบที่เป็นตัวเป็นๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนก็เริ่มมีการบอกต่อกันไปว่าที่นี่มีโลมา แล้วมันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบเริ่มมีการรับนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดเกิดขึ้นมา ก็น่าจะเป็นเรื่องของโลมานะ พี่ว่าเพราะทุกคนมาจันทบุรีเราก็มา Oasis เพราะอยากมาเห็นน้องโลมาจริงๆ โลมาที่เป็นโลมาไทย โลมาที่เป็นโลมาที่มีความน่ารักแล้วก็เป็นโลมาสีชมพู แต่ว่าถ้าที่ Oasis เนี่ยเรามีโลมาอยู่สองสายพันธุ์ด้วยกัน ก็คือโลมาสายพันธุ์หัวบาตรที่เป็นศีรษะกลมๆเนาะสีเทา อันนี้เขาก็จะดูเหมือนแบบยิ้มตลอดเวลาเลย อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือจะเป็นสายพันธุ์ปากขวดที่ปากเขาจะยาวหน่อย ก็เป็นความน่ารักที่ใครๆก็อยากมาเห็น แล้วก็เป็นสองสายพันธุ์ที่หายากมากแล้วจริงๆในวันปัจจุบัน ซึ่งเราก็ดูแลเขาดีที่สุดเท่าที่ความสามารถของพวกเราจะทำได้เนาะ เพราะเราก็รู้สึกว่าเขาก็คือหนึ่งในครอบครัวนะ เพราะเราดูแลเขามาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นที่แรกค่ะที่เรามีการเลี้ยงดูโลมาสายพันธุ์ไทยแบบนี้ในประเทศไทย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราอาจจะบอกได้ว่าเราเป็นที่เดียวบนโลกใบนี้ด้วยซ้ำที่เราใช้วิธีการสื่อสารกับโลมาในรูปแบบที่เราเป็น ก็คือเหมือนกับอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างคนกับโลมาเข้าใจกันมีความผูกพันแล้วก็คุยกันสื่อสารกัน แม้กระทั่งรูปแบบของการแสดงโชว์เราก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีหรือนกหวีดหรืออะไรต่างๆ คือมันก็จะเป็นอาศัยความรักความผูกพันแล้วก็กลายเป็นการสื่อสารกันในรูปแบบธรรมดาแบบนี้เลย ก็คือคงจะแบบคนไม่เดินทางหรือว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆ ก็คงน่าจะใกล้เคียงในคราวที่สองที่เกิดขึ้น แต่กลายเป็นว่ามันไม่เหมือนกันเลย คราวแรกของการเจอโควิดเนี่ยเราเหมือนกับอยู่สภาวะเหมือนคนช็อกมากกว่าค่ะ ตกใจแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีในการที่จะแก้ไขปัญหา เพราะมันไม่รู้ว่ามันยาวนานขนาดไหน มันน่ากลัวขนาดไหน มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราทำอะไรก็ได้เพื่อให้เรารอด พอเรารู้แล้วว่าโอ้มันขนาดว่าปิดกิจการเลยนะ เราไม่เคยเจอมาก่อนตั้งแต่เปิด Oasis มาก็ สามสิบ ปีเนาะเราก็ไม่เคยหยุด แต่ว่ามีคำสั่งมาว่าให้เราปิดกิจการชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ซึ่งแล้วมันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ในขณะที่ค่าใช้จ่ายจริง ๆ ที่มันเดินโดยที่เราไม่มีรายรับเข้ามาหรือเราต้องปิดกิจการเนี่ย แต่มันกลายเป็นว่าโอ้มันมันเยอะมากอะค่ะ มันเหมือนไม่ได้ปิดมัน save ไปได้แค่บางส่วนซึ่งน้อยมาก เราเลือกที่เราจะหาเงินทุนมาก้อนหนึ่งเพราะว่าเราเข้ากระบวนการต่างๆของภาครัฐมันไม่ทันท่วงที เพราะฉะนั้นก็โอเค เราก็เลยเลือกที่จะขายที่ดินแปลงหนึ่งของบ้านเราเอง ซึ่งเป็นที่แปลงที่เราคิดว่าเราอยากจะเก็บเอาไว้ละ อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนไปส่งข่าวออกไปให้ช่วยเหลือ คนก็สนใจเข้ามาสอบถาม ก็ทำให้เราขายที่ในระยะเวลาที่ไม่นานเลยช่วงเดือนเดียวเท่านั้นเอง ก็ขายที่ได้ ก็กลายเป็นว่าได้เงินก้อนนั้นกลับมาเพื่อแก้ไขปัญหามันเหมือนกับดึงเราขึ้นมาจากคนที่กำลังจะจมน้ำอะค่ะ แล้วก็โอเคเอาเราเรารอดเนาะครั้งแรก ก็คิดว่าสถานการณ์สักพักมันน่าจะดี แล้วก็ประคองตัวเองไปได้ ก็มาเป็นจังหวะว่าโควิดกลับมาอีกรอบหนึ่ง แล้วการกลับมาคราวนี้แจ็คพอตมาลงที่บ้านเราด้วย ก็คือที่จังหวัดจันทบุรีด้วย ซึ่งเป็นหนึ่งในภาคตะวันออกที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มควบคุมสูงสุด มันน่ากลัวแล้วมันเกินความคาดหมาย มันไม่เหมือนโควิดเดิมที่เราคิดว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง มันเปลี่ยนแปลงไปหมดทุกอย่าง ไม่มีคำสั่งปิดจากรัฐบาล การเยียวยาก็ไม่มีเลย ทุกอย่างต้องช่วยเหลือตัวเองให้รอด แต่เดินเต็มหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่สถานการณ์ของการไม่มีคำสั่งปิดเหมือนกับปิดรอบแรกเลยค่ะ คือไม่มีลูกค้าเลยแม้แต่คนเดียว คราวนี้ยิ่งเป็นโจทย์ยากแล้วก็หนักนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหนไกลอีกแค่ไหน ก็ลองสู้กันก่อนนะคะ ก็คือคุยกัน เราก็พยายามเปิดประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์แล้วไม่มีลูกค้าเลย น้องก็เลยบอกว่างั้นเราช่วยกัน คือทุกคนก็อยากให้ Oasis อยู่ และเราเองเราก็ไม่ได้อยากให้น้องไปไหน ไม่อยากทิ้งกัน เพราะฉะนั้นก็เลือกวิธีการที่เรามาทำงานกันเป็นบางวัน ก็สลับกันมาทำงาน ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยประคองสถานการณ์มาได้เพราะน้องๆพนักงานมาช่วยกัน แล้วทุกคนเห็นไปในทางเดียวกันว่าถ้าองค์กรอยู่ได้ บริษัทอยู่ได้ เขาก็ยังมีอาชีพให้กลับมาทำงานได้ ต่อให้ปิดกิจการอะต่อให้เลิกธุรกิจนี้ไปเลย ทุกอย่างก็ยังต้องดำเนินต่อไป คือการดูแลสัตว์ต่างๆ เราก็ไม่สามารถทิ้งเขาไปไหนหรือไปยกเขาให้ใครได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลต่อ นั่นก็เหมือนกับว่าเราปิดประตูทางเลือกอื่น เราเหลือเหลือแค่ทางเดียว คือต้องทำยังไงให้มันรอด ก็เท่านั้นเอง ความสามารถที่เรามีคือเราโชคดีว่าเรามีร้านอาหาร เราก็เลยเลือกใช้วิธีแรกก็คือการ Delivery อาหารออกไปส่งในเมือง ก็ขับไปส่งทุกวัน ใครสั่งที่ไหนเราก็ไปส่ง จะมากจะน้อยไม่มีขั้นต่ำเราก็ส่ง อย่างน้อยมันก็เป็นรายได้เข้ามาส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆก็ยังดี สัตว์ต่างๆที่เรามีอยู่เองก็เหมือนกัน เราก็ปรับเปลี่ยนในเรื่องของอาหารบ้างบางส่วน ปริมาณอาหารต้องให้เท่าเดิม เพราะน้องไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าทำไมต้องทานน้อยลง ยกเว้นว่าโอเค ถ้าอย่างบางตัวอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงที่คุณหมอบอกว่าอุ้ยน้ำหนักเกินแล้วนะ ต้องควบคุม โอเค อันนั้นก็เรื่องนึงเราก็ให้เขาออกกำลังกายมากขึ้น คุมอาหารบ้างอะไรเงี้ย เช่นโลมาเขาทานเป็นปลาเกล็ดอ่อน ปลาทูปลาข้างเหลืองเป็นหลัก แล้วก็จะมีอาหารที่เราอยากสลับมาเปลี่ยนเกิดวาไรตี้ให้เขาไม่เบื่อ อย่างเช่นกุ้งหรือปลาหมึก ตอนนี้ก็คืออาจจะไม่ได้เป็นกุ้งหรือปลาหมึก แต่ต้องเปลี่ยนเป็นปลาประเภทอื่น ที่ cost มันอาจจะถูกกว่าน้อยลงไปมากกว่า ก็พยายามนะหนึ่งคือ save ค่าใช้จ่ายให้ลดลง สองก็คือทำยังไงให้เราพอมีรายได้เข้ามาบ้าง เพราะมันไม่มีเลยจริงๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำทุกวันก็คือเราเปิดทุกวัน แต่ว่าพอต้นเดือนกุมภาค่ะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ โรงแรมเริ่มกลับมาเปิด มีคำสั่งจังหวัดว่าเปิดแล้วนะ ก็เริ่มมีการเดินทางบ้าง คนในจันทร์เองก็เริ่มเดินทางบ้าง แต่ก็ยังน้อยจริงๆนะคะ วันหนึ่งก็อาจจะมีสักวันละครอบครัวหรือสองครอบครัวที่เดินทางมาเยี่ยมน้องโลมา เราอยู่รอดมาได้เพราะประชาชนช่วย ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายที่ก็ดี พอเราแจ้งไปนะคะว่าขณะนี้สถานการณ์เราเป็นแบบนี้ เราอัปเดตให้เห็นว่าผู้ชมในช่วงรอบแรกเนี่ยมันไม่มีเลยจริงๆ แต่ว่าค่าใช้จ่ายยังคงต้องเดินอยู่ เราก็พยายามช่วยเหลือตัวเอง หลายคนก็ช่วยเราในเรื่องของการซื้อบัตรผ่านประตูเข้าชมโลมาล่วงหน้า เหมือนกับการซื้อ voucher แล้วก็ทุกท่านที่ช่วยกันซื้อก็ทำให้เรามีเม็ดเงินมาในช่วงเวลาต้นๆ ในการมาประคองธุรกิจแล้วก็ใช้เป็นค่าใช้จ่าย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็เดินทางมาเที่ยวมาหาเราจริงๆ สิ่งที่เราทำได้คือเราแค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เรามีโชว์ เราก็โชว์เต็มที่ การแสดงโชว์เปิดเต็ม นั่นหมายถึงว่ามีน้องๆเทรนเนอร์มาทุกวัน น้องก็จะทำหน้าที่ของตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่ารอบไหนมีลูกค้ามา แม้แต่คนหนึ่งเราก็จะให้น้องมาจัดเซตทุกอย่างเทรนเนอร์ก็จะเริ่มให้ออกกำลังกายก็จริงแต่เป็นการทำเป็น step อย่างน้อยก็ให้เป็นการตอบแทนความรู้สึกของคนที่มาค่ะ ว่ามาแล้วเขามีความสุขเขาได้ประทับใจกับสิ่งที่เขาได้อยู่กับเราสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนี้ก็ยังดี มันเป็นความผูกพันมากกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นมาจากคุณพ่อเจอเขาเนาะแล้วก็ได้นำเขาเข้ามา แล้วน้องโลมาที่แข็งแรง รักกันเขาก็มีลูก เราก็เห็นเขาตั้งแต่แรก เหมือนกันกับที่พี่เองพอโตมา พี่ก็เห็นเขาแล้ว มันก็เหมือนกับเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะค่ะ เราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นอื่นใด เราลงไปเล่นกับโลมา เราก็เรียกเขาว่าลูก มันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นมากกว่าค่ะ คือส่วนหนึ่งของครอบครัว ต้องขออนุญาตขอบคุณไปทางพี่ท่านหนึ่งที่ที่ได้เดินทางมาเที่ยวแล้วก็ได้โพสต์ลงไปนะคะ ซึ่งในโพสต์ของคุณทะเกิงเนี่ยก็ได้ได้ทำให้คนรู้ว่าขณะนี้เราลำบากจากผลกระทบทางโควิด และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไม่น่าเชื่อค่ะ สองถึงสาม วันหลังจากนั้น Oasis Sea World กลายเป็นสถานที่ที่ ทุกๆคนอยากให้กำลังใจ มันคือการมาตอบว่าทุกวันนี้ที่เราเดินทางมา สามสิบ กว่าปีอะค่ะ เริ่มต้นจากความต้องการที่เราอยากจะช่วยเหลือเขา แล้วเราก็พลิกผันมาสู่สถานที่ท่องเที่ยว พวกเราทุกคนอยู่กันตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้อะค่ะ เราผูกพันกับน้องเขามากกว่าที่เราจะบอกว่าเขาคือแค่สัตว์เลี้ยงอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะลำบากเผชิญอะไรมามากน้อยแค่ไหน เราไม่เคยทิ้งกัน เราไม่เคยทิ้งน้องโลมา เราไม่เคยทิ้งพวกเราด้วยกัน วันนี้สิ่งที่มาเติมเต็มความรู้สึกและทำให้เราสู้ต่อไปก็คือ คนไทยทั่วทั้งประเทศที่ส่งกำลังใจมา และทำให้เรารู้ว่าคุณค่าในสิ่งที่เราทำมันยังคงมีอยู่ แล้วทุกคนก็ยังรัก Oasis Sea World ไม่อยากให้ Oasis Sea World เป็นแค่ตำนานของประเทศไทย เราทำในสิ่งที่ถูกต้องมาโดยตลอด เราเลี้ยงดูเขาอย่างดี และทุกคนก็เชื่อใจเราให้เราได้เลี้ยงดูโลมาต่อไป เป็นความรู้สึกที่เราสัมผัสได้ในช่วง สองสาม วันนี้ และเราก็ยังรู้สึกต่อไปนะคะว่าไม่ว่าโควิดมันจะเป็นยังไง หรือมันจะทำร้ายเราอีกมากขนาดไหน แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คนไทยลุกขึ้น แล้วออกมาบอกว่ามาช่วยกัน เรารู้เลยว่าแค่ สาม วันที่ทุกคนมา ช่วงระยะเวลาสั้นๆ ท่านได้ช่วย หนึ่ง สถานประกอบการ และหลายๆชีวิตนับร้อยชีวิตที่อยู่ที่นี่ให้รอด ต่อไปได้อีกหนึ่งเดือนแน่นอน ก็ Oasis Sea World เราตั้งอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเดินทางมาอยากมาเที่ยว อยากได้แพ็กเกจในราคาพิเศษ โปรโมชั่นหรืออะไรต่างๆ เข้าไปทางหน้าเพจ Facebook ของ Oasis Sea World ได้ หรือว่าจะโทรเข้ามาที่ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า เก้า สอง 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 ก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้ามีโอกาสนะคะ อยากให้มาเที่ยวจังหวัดจันทบุรี แวะมาเยี่ยมชมพวกเรา การเดินทางของทุกท่านที่มาคือกำลังใจนะคะ อยากให้มีโอกาสมาสัมผัสและมารู้จักกับน้องโลมาจริงๆ เขาน่ารักมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ